สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่ แปดสิบสี่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงพักยกยาวจากโครงการหลัก คือ โครงการสร้างบ้านสวนจันทร์หรือเรือนจันทร์เอาไว้ชั่วคราว มาทำเรือนแรมรอน ตอนที่ สิบเอ็ด แล้ว คือได้วางรากฐานเรือนแรมรอน เอาไว้เรียบร้อย ขึ้นขั้นตอนก่อหล่อบล็อกซีเมนต์ที่จะใช้เป็นทั้งเสาและผนังพร้อมกันไป ในเรือนชั้นล่าง หรือชั้นที่ใช้เป็นห้องน้ำห้องสุขาและห้องครัว ก็ทำไปตามลำดับ เปลี่ยนใจจากอยากให้เสร็จเร็วๆ มาเป็นเสร็จตอนไหนก็ได้ จะได้เป็นเรือนที่ดีมีมาตรฐาน แข็งแรงทนทาน อยู่ได้นานเป็นร้อยปีพันปี ที่สำคัญก็คือให้มันเข้ารูปกัน กับเรือนจันทร์หรือบ้านสวนจันทร์ อันเป็นโครงการหลัก และก็อยู่ในอาณาเขตเดียวกัน นอกจากนั้นก็แบ่งบางเวลามาทำสวนบ้าง มาแก้ไขอะไรที่มันจำเป็น เช่น สร้างฝนทิพย์ฝนเทียมเอาไว้บ้าง เพราะประเทศไทยนี้เป็นดินแดน เขตเส้นศูนย์สูตร อากาศร้อน หน้าร้อนมาก็อย่างสำนวนว่า ร้อนจนเกรียม ร้อนตับแตก ก็เลยอย่างนั้น บนหลังคาแคมป์สวนจันทร์ ที่แม้ในปัจจุบัน จะมี ชั้นดาดฟ้าของ นั่งร้าน มี กระดานไม้ หรือท่อนไม้มา ปิดทับ สังกะสีหลังคาแคมป์ไว้จนมิด ที่ช่วยลด อุณหภูมิ ลดความร้อนจากแสงแดดที่ แผดเผาโดยตรงถึง สังกะสี ไปได้ มากพอสมควรแล้ว แต่ เมื่อ ถึงวันที่ร้อนจัด อย่างเมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันที่ ดวงอาทิตย์ ตั้งฉากกับประเทศไทย โดยเฉพาะ ย่าน บริเวณกรุงเทพปริมณฑลพอดี ท้องฟ้า โปร่ง ไม่มีเมฆ เหมือนกับวันอื่นๆ ก็ยิ่งเพิ่มให้อุณหภูมิเมื่อ วานที่ผ่านมาซึ่งเป็นวัน ดวงอาทิตย์ดวงตะวันตั้งฉาก กับโลกที่จุด กรุงเทพปริมณฑลของประเทศไทย มัน ร้อนได้ใจเย็นเมื่อวานก็เลย มา ต่อ ท่อ ประปา มา อีกสายหนึ่ง โดยมี วาล์วปิดเปิด เอาไว้ข้างล่างเดินออกมาจาก ห้องพักห้องทำงาน ในแคมป์สวนจันทร์นั้นก็ มาเปิดฝนทิพย์ฝนเทียม ได้ทันที ราวกับเนรมิตได้ แบบนี้ก็จะช่วยให้การอยู่อาศัย ทำปณิธาน การคืนแผ่นดินให้ป่า กอบกู้ฟื้นฟูธรรมชาติ เอาไว้ให้ลูกหลาน เป็นประโยชน์สุขแก่ทุกชีวิต ทั้งมวลมนุษย์ สรรพสัตว์ตลอดถึงสรรพสิ่ง แล้ว ทั้งยังได้ ทำอะไรให้กับใจตัวเอง ก็คือสร้าง บ้านสวนจันทร์ เรือนจันทร์ตลอดถึงเรือนแรมรอน ปลูกต้นไม้สูงค่า เพิ่มมูลค่าที่ดิน ซึ่งตนเองเป็นคนซื้อมา และยกให้ เป็นหลักประกันแก่ชีวิต ของจันทร์ อันเป็นสุดที่รัก ดีกว่าทิ้งไว้ให้ รกร้าง อย่าง น่า ห่อเหี่ยว พอมา พัฒนามันก็ มีชีวิตชีวา สดชื่นขึ้นมา ชีวิตของคนเราก็เท่านี้เอง อยู่ไปได้ไม่นานก็ต้อง ดับสลายไป ตามกาลเวลาตามธรรมชาติธรรมดา ช่วงที่ยังมีลมหายใจอยู่ อะไรดี อะไรงามอะไรจริงอะไรเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ก็รีบทำเอาไว้ ก่อนตาย ก็เท่านั้นแหละครับชีวิตของคนเรา